เจอใครไม่เจอเจอสิงห์ไรจังหวัดปทุมธานีซึ่งแข่งกับเรือเจ้าภาพมีกองเชียร์เยอะขนาดปีศาจสีน้ำเงินฝั่งน้องเทพธรรมรัตน์ยังเป็นกำลังใจครับเพราะว่าเสียด้องหม้อก๋วยเตี๋ยวบอกว่าเชียร์ทุกลำ
เทพ
เชียร์ทุกลำเพราะเรือ
หมด
เพราะว่าเรือปทุมธานี
ตัวเองไม่ได้มา
ก๋วยเตี๋ยวหมดไปแต่ครึ่งวันแล้ว
ปิดน้ำไปแล้วปิดน้ำไปแล้วปีศาจสีน้ำเงินปิดน้ำไปแล้ว
ตอนแล้วได้หลายถ้วยปีนี้พอแล้ว
ใช่
พอแล้วก็เสียด้องบอกไม่เอาแล้วแต่ขอเป็นกำลังใจเพราะว่าพายกันในจังหวัดปทุมธานี
ถ้าพี่น้องชาวปทุมธานีต้องเชียร์เรือที่อยู่หน้าบ้านตัวเอง
ฝั่งคนนี้
หน้าศาลากลางหลังเก่าตรงนี้นะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าจะเชียร์
ออกมาแล้ว
เอาละไว้ฝุ่นตลบกบลำน้ำมาต่างคนต่างไม่มีใครยอมใครรางวัลมันยิ่งใหญ่พายกันอย่างนี้ประเภทกอมันสะใจพะยาค่ะคนจัดหน้าบานวิจารณ์ดาวเทียมโดยพี่เล็กศักดิ์มงคลชัยก็ร้องเพืองทศพรจันเกิดบอกว่ามันจริงเว้ยมันจริงวะใครจะคิดว่าเรือปลายน้ำมันอย่างนี้ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือดีไม่ธรรมดาพายแรงจะแสงมาลุงสุริยากวนวันหนองบัวอำเภอเมืองหนองคายมีกับเรือปทุมธานีวัดฉางกระจุยกระจาย
เอาละครับสิงห์ปทุมพายหักไปหนึ่งใบเท่ากับพายเพียงแค่39ใบต่อให้ลุงสุริยาหนึ่งใบดูสิว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อในเมื่อพายหักไปแล้วพายหักไปแล้วสิงห์ปทุมจะตามทันหรือไม่ทัน
ทันหรือไม่ทันทันหรือไม่ทันเอาระยะ100 เมตรสุดท้าย100 เมตรสุดท้ายดูที่ว่ากดไม้พายไล่เบียดกันมาไล่เบียดกันมาสิงห์ปทุมไล่เบียดกันมาสิงห์ปทุมไล่เบียดกันมาจะตามทันหรือไม่จะตามทันหรือไม่กดไล่เบียดกันมาไล่เบียดสิงห์ปทุมจะ
ว้าแล้วปทุมจะแซงปทุมจะแซงปทุม
แซง จะแซง
ปทุม
จะแซง
ปทุมโอ้
จะแซงโอ้
ย
ถ้าพายไม่หักนะพี่น้อง
นิดเดียว พี่น้องเป็นเรื่องเป็นเรื่อง
พายหักตลอดเส้นในใบหนึ่งนี่เยอะครับ
แม่ ต่อให้เขาหนึ่งใบอ่ะ
เอาเงียบจะตัดสิน
เอาเลยทิศเอาเลยตามสบาย ว่าไปเลย
ครับผลการตัดสินจากคณะกรรมการ ตัดสินให้ลุงสุริยาร่องน้ำแดงเป็นเรือชนะครับลุงสุริยาร่องน้ำแดงเป็นเรือชนะครับ
ได้ไม่ได้จะมีเที่ยวแถมหรือไม่ต้องถามใจสิงห์ปทุมครับ เพราะเที่ยวแรกลุงสุริยาเล่นไปแล้วหนึ่งเที่ยว
ครับพี่ผันระวังพี่ผันระวังครับโอเคโอเค
ผมละเสียวจังเลยเนี่ย
ไอ้คู่นี้
โอเคครับ
พี่น้องชาวปทุมธานีฟังทางนี้
ฟังอย่างไร
เสียวอ่ะ
อยากให้มีเที่ยว
แม่
เสียวไอ้คู่นี้ว่ะ
จะทำไม
ฮะ
ไม่
ไม่
มันไม่แน่
เข้า เทียบทุ่นแล้ว
ปี
สบายอยู่ตะพันแล้วแก
เที่ยวแรกนั้นเรือปทุมธานีพลาดท่าไปนิดเดียว
ครับ
แต่เมื่อมีกำลังใจเกิดขึ้นอยากจะให้เกิดขึ้นและมีเที่ยวไหนเกิดขึ้นอีกหรือไม่ขออนุญาตพูดไปในไว้ก่อน
มันไม่แน่หรอกนาย
ถ้าเที่ยวนี้มีเที่ยวสามนะครับผู้ใหญ่สุเทพ
ทำไมอ่ะ
เราห้าคนจะวางไม้ให้กับผู้ปรึกษานายก
อ๋อให้
กับน้องอ๋อยสองคน
ผมไม่เอาแล้วครับ
สองคนท่านที่ปรึกษาที่เคารพครับ
ครับ
พวกเรารักท่าน
เตรียมตัวเลยครับ
พวกเรารักท่านที่ปรึกษาแต่สัญญาเราทำแค่
คู่นี้
คู่นี้คู่เดียวแต่ถ้าเกิด
แค่ 84เที่ยว
84เที่ยว
เล็กรูปหล่อครับที่ปรึกษาของอบจ.ปทุมธานี
แต่ถ้าคู่นี้มันมี3เที่ยวออก
ถูกต้อง
มาแล้
เอาละเว้ยจะถึงมือพี่เล็กที่ปรึกษาหรือเปล่าไม่รู้แต่ตอนนี้พวกเราตะลุมบอลกันก่อนเว้ยไปร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงสิงห์ปทุมเจอร่องน้ำน้ำเงินในน้ำรุ่งสุริยาสุริยาพายบนพายเบียดกันมาฟัดกันมาหนัวเนียนัวเนียนัวเนียเอาละเว้ยร่องน้ำแดงเหลือดีไม่ธรรมดาพายบี้ขึ้นมาบี้ขึ้นมาบี้ขึ้นมารุ่งสุริยาหนีแล้วแต่ว่าสิงห์ปทุมล้างคอเสื้อตามทันหรือไม่ทัน
เอาละครับดูซิว่าเที่ยวนี้ไอ้เหลืองจะไว้ใจได้หรือไม่จะเชื่อไอ้เหลืองได้หรือไม่ได้สงสัยหรือไม่จะมีเที่ยวแถมหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ในเมื่อสิงห์ปทุมอยู่ในร่องน้ำแดงทำท่าจะมานี่แต่ลุงสุริยาเหนียวแน่นหนึ่งดับเหนียวแน่นหนึ่งดับลูกเขาเหนียวก่อนไปพายไล่แรงแสงได้หรือไม่ได้
เอาละโว้ยดูที่ว่าสิงห์ปทุมไล่เบียดเสียดกันมาว่ายังไงลุงสุริยาจะหนีพ้นไปพ้นพ้นไปพ้นปทุมสุริยาปทุมสุริยา
ปทุมสุริยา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 
โอ้ว่าแล้วว่าแล้ว เอาจริงๆเลยพี่น้องครับเดี๋ยวรอผลอย่าเพิ่งกลับ
อย่าเพิ่งกลับ
สังหรณ์
อุตส่าห์สะพายกระเป๋าแล้วต้องวางกระเป๋าใหม่
ทันหรือไม่ทันครับ
สทอ
ครับ
เราสังเห่ายังไงก็ไม่รู้โอ้ยสังหรณ์
อย่าเพิ่งทิ้งใหม่
อย่าครับ เดี๋ยวรอผลการตัดสินแป๊บเดียวครับ
สงสัยจะถึงมือท่านที่ปรึกษา กับน้องอ๋อยแน่เลย
เดี๋ยว
ก็รอฟังผลอีกสักครู่ใหญ่ๆนะครับ รอคณะกรรมการชุดตัดสินชี้ขาดครับ
ครับผลการตัดสินจากคณะกรรมการ
ว่าแล้ว ว่าแล้ว
ตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำ
น้ำอะไรแล้วน้ำ
แดงครับสิงห์ประทุมเป็นเรือชนะ
อ้าว
สิงห์ประทุมเป็นเรือชนะครับ
วันจับฉลากพายเที่ยวสาม
อ้าวมีอีกเที่ยวหนึ่ง
แถม คืนกำไรให้กับพี่น้องชาวปทุมธานี
ศึกยังไม่สงบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
ใช่
ผมรู้แล้วผมถึงไม่เก็บของไง
เอาผู้จัดการครับจับฉลากครับผู้จัดการส่งตัวแทนมาจับฉลากครับระหว่างสิงห์ปทุมกับรุ่งสุริยาอย่าลงจากเรือนะครับดื่มน้ำบนเรือห้ามเปลี่ยนตัว ตามกติกาสากลครับดื่มน้ำ
น้องท็อป
ห้ามเปลี่ยนตัว
น้องท็อป
จ๋า
ตอนนี้กำลังคุยกับโปรโมเตอร์และโปรโมเตอร์ก็ตกลงว่าคู่ต่อจากนี้ไปเนี่ยสัญญาจ้างเราหมดละ พวกเราเองมังกรกุมพีนี่หมดละก็จะเหลือท่านที่ปรึกษาเล็กรูปหล่อกับน้องอ๋อย สองน้องดูนี่เอาได้
ทนายมาแล้ว
ได้ย้ายภาคคู่นี้แหละ
ไม่รู้จะพากยังไง
ลองดูไหม
ทนาย
โอ้โหชนะเหมือนม้าเลยแลบลิ้นเข้าเลย
อ้าว
นิดเดียว
ลุงสุริยาผู้จัดการอยู่ไหนครับลุงสุริยา ลุงสุริยาผู้จัดการอยู่ไหนจ๊ะ
ครับโอ้โห
โอ้โห ตอน
ก็
นี้ท่านที่ปรึกษาฟังมาวัน
นี้ท่านทนายโชคชัยอ่างแก้วมาแล้วเพราะว่าท่านรู้ว่าต้องมีเที่ยวสามครับท่านมาแอบอยู่ที่เสาไฟฟ้านานแล้ว
ขอบคุณจริงๆนะครับท่าน <laughs> นายก สมาคมนะครับทนายความโชคชัยอ่างแก้วนะครับโอ้โหจัดเรือได้มันมาก <laughs> นะครับ สิงห์ปทุมนะครับเป็นเรือของจังหวัดปทุมธานีวัดฉางนะครับก็ร่วมกันหลายๆฝ่ายนะครับท่าน
เทียบทุนแล้วมืดๆอย่างนี้หรอวะ เวลาผีตาพร้อม
เรือขนานยนต์เปิดไฟแล้ววะ
โพเพ
นึกว่าเราบรรยายเรืออยู่สนามหอคำกับบึงการแล้วกัน
ก็เรียก
เราไม่ได้บรรยายเรือมืดมานานแล้วอาเทศเชิญครับ
ถูกต้อง
เวลานี้ผีตาพระอ้อม เวลาโพเพ
ห้ามเดินทาง
เป็นรถก็ไม่อยากจะเดินทาง แต่เรือนั้นต้องสู้กันยิ่งกว่าอะไรในประเทศ ดูสิว่า สิงห์ปทุมอยู่ร่องน้ำแดง ลุงสุริยาอยู่ร่องน้ำน้ำเงิน ใครจะบี้ ใครจะขยี้จะขี้แตกขี้แตนเที่ยวนี้
ในเวลานี้ก็ถือว่าเป็นเวลาที่สุริยนต์
ยำสนธยา
สนธยานกกาจะกลับคืนหลัง
โอ้โห
คิดถึงคู่ที่เคยอยู่เคียง
อยู่กิน
คิดถึงคู่ที่เคยอยู่กินคิดถึงถิ่นแม่ความหลัง คิดถึงนางที่เคยกอดที่เคยพร่ำพอดและอะไรต่อ
และหยอกเย้า
เคยหยอกเย้าปลานชะนีแม่น้องเย้าแล้วแม่จะคิดละถึงเราหรือเปล่า
เขาร้องไงนะอาเทพเดี๋ยว
โอ้ละนายหน่อย
ขึ้นต้นนี้สุริยาย่ำสาธยนไม่ใช่เขาร้องสุริยนต์ย่ำสนธยา
ถูกต้อง
ท่ามกลางแสงสีเสียงจากเรือจุดปล่อย
ออกมาแล้ว
เอาละเว้ยหลายปีแล้วกูไม่ได้พากเรือมืดมืดตรงนี้ละเว้ยต่างคนต่างพายต่างคนต่างบนต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างยัดเยียดความบาใจล่องน้ำแดงเหลืองสิงห์ปทุมพายแรงจะใส่มาล่องน้ำตะวันไล่วิ่งจิงต้นลุงสุริยาลุงสุริยาไล่บทไล่เบียดแล้วเว้ยใครลุงใครระวังนะเว้ยผู้กองมาดุงมันมืดละเว้ย
เอาละครับคู่นี้ปิดกล่องเรือเก่งหวังว่าคงไม่มีเที่ยวสี่เหมือนที่สนามหอคำเมื่อปีนั้นครับดูสิว่าเที่ยวนี้เรือนี้ในร่องน้ำแดงในลักษณะนี้อันตรายเลยอันตรายด้วยกันโอ้ดูสิว่าเรือนี้สิงห์ปทุมให้การสนับสนุนโดยบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งสิงห์คอร์ปอเรชั่นหนีพ้นหรือไม่พ้น
ไอ้คู่นี้หรือว่าเที่ยวนี้เป็นเที่ยวสุดท้ายแล้วเว้ยเที่ยวสุดท้ายถ้าไอ้คู่นี้เสมอกันเองกูไม่พักแน่นอนเอาเว้ยบี้กันมาบี้กันมาสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมหนีสุริยาบี้สิงห์ปทุมหนีสุริยาบี้แล้วเว้ย
สิงห์ปทุมสุริยาสิงห์ปทุม
สุริยา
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 เข้าเส้นชัยจบข่
ขอเสียงตบมือให้เรือทั้งสองลำหน่อยครับพี่น้องครับสุดยอดสุดยอด
โอ้ สุดๆไปเลย อ้าวนี่คอนโดพี่แจ๊ดเห็นไหมนะทางโน้นอ่ะ
และคู่นี้ครับคู่หยุดโลก
เปิดไฟอยู่เหนือสะพาน
หยุดความมันกันชัดเจนแล้วครับก็ล่องน้ำ แดงสิงห์ประทุมเป็นเรือชนะสิงห์ประทุมเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ครับขอบคุณทีมโคศกภาคนะครับภาคเรือได้มันมาก <laughs> มันหยดติ๋งๆเลยนะครับทีมระนาดนะครับทีมถ่ายทอดไทยลองโบ๊ทนะครับเพจคนรักเรือยาวขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ร่วมกันนะครับในวันนี้ ครับฝ่ายเทคนิคนะครับสุพรรณบุรีด้วยนะครับขอกราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ